มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยในเทปนี้จะเป็นการมัดรวมโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วมาให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับ ย้ำว่าไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วรวมกันอยู่ในเทปนี้นะครับ มัดรวมมาครับ นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ มีทั้งที่เป็นเปิดเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ก็คุณผู้ชมต้องติดตามรับชมจนครบเทปรายการนะครับ ห้ามกรอนะครับ เดี๋ยวเนื้อหามันไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยนะครับ เมื่อกดติดตามเสร็จปุ๊บกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมด เวลามีเทปรายการออกอากาศปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ว่ามีเทปรายการมาใหม่แล้วออกอากาศแล้วนะครับ และคุณผู้ชมจะดูในทันทีหรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ โดยเทปเทปนี้เนี่ยนะครับออกอากาศในทุกๆช่องครับ แล้วก็ช่องหลักก็คือช่องของบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต แบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ตัวแรกโปรแรก สื่อรูปภาพอันแรกอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นเน็ตในระบบเติมเงินนะครับ โปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะลดความเร็วของเราลงนะครับ หรือเขาอาจจะเปลี่ยนไปเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นอื่นแทน โปรโมชั่นราคาทั้งหมดนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม สมัครได้ทุกเบอร์ขอให้เป็นระบบเติมเงินของ AIS ระบบเติมเงิน หรือ เอ ไอ เอส วัน ทู Call ทุกเบอร์สมัครได้หมดเลยนะครับ เรามาดู รายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ เป็นเน็ตอ่าหนึ่งเมกยี่สิบเจ็ดบาทนานหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์สองหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเป็นหนึ่งเมกสามสิบแปดบาทสองวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเป็นห้าสิบเก้าบาทหนึ่งเมกนะครับสามวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์เก้าหกดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเป็นหนึ่งเมกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์ เก้าแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาเป็นหนึ่งเมกะบิต per sec แถมโทรฟรี AIS อย่างเดียวนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนานเจ็ดวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองสองศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ต่อมาเป็นหนึ่งเมกะบิต per sec สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนานสามสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าสามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาเป็นหนึ่งเมกะบิต per sec แปดร้อยบาทนานเก้าสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามเจ็ดเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาเป็นหนึ่งเมกะบิต per sec หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามสองแปด ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อมาเป็นหนึ่งเมกะบิต per sec หนึ่งพันแปดร้อย บาท นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามสองเก้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อไปเป็นตัวสองเมกะบิต per sec ครับ สามสิบ บาท หนึ่ง วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นสองเมกะบิต per sec หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท นาน เจ็ด วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดสองดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อไปเป็นสองเมกะบิต per sec สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท นาน สามสิบ วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดสามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อไปเป็นตัวสี่เมกะบิต per sec กันบ้างนะครับ สี่เมกะบิต per sec สามสิบห้า บาท นาน หนึ่ง วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดอ่าดอกจันหกสองศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อไปเป็นสี่เมกะบิต per sec โทรฟรี AIS อย่างเดียวนะครับ ราคา สี่สิบห้า บาท นาน หนึ่ง วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อไปเป็น AIS สี่เมกะบิต per sec โทรฟรี AIS อย่างเดียว ราคา สองร้อยสี่สิบหก บาท นาน เจ็ด วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองสองหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับ ต่อไปเป็นสี่เมกะบิต per sec ห้าสิบสอง บาท นาน สอง วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดสี่ ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นสี่เมกะบิต per sec สองร้อยสามสิบหก บาท นาน เจ็ด วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าสี่ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นสี่เมกะบิต per sec หนึ่ง หกร้อยเก้าสิบหก บาท นาน สามสิบ วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นสี่เมกะบิต per sec หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาท นาน เก้าสิบ วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามเก้าแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวที่เป็นหกเมกะบิต per sec กันบ้างนะครับ สี่สิบเก้า บาท นาน หนึ่ง วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองศูนย์เก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นหกเมกะบิต per sec แปดสิบเอ็ด บาท นาน สอง วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดห้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นหกเมกะบิต per sec สองร้อยแปดสิบเก้า บาท นาน เจ็ด วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็นหกเมกะบิต per sec เก้าร้อยสิบ บาท นาน สามสิบ วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็น อ่าสิบเมกะบิต per sec ห้าสิบเก้า บาท นาน หนึ่ง วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดหกดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อไปเป็นสิบเมกะบิต per sec หนึ่งร้อยสอง บาท นาน สอง วัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดเจ็ด ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ต่อไป สิบ เมกะบิต per sec สามร้อยห้าสิบสี่ บาทนาน เจ็ด วันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออก ต่อไปเป็น สิบ เมกะบิต per sec หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนาน สิบ วันนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามแปดเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็น สิบ เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทนาน เก้าสิบ วันครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามเก้าเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่เป็น จากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ยสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ ไว้ใช้ในการสมัครในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆ ที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็ทุกช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับทางร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตามรายละเอียดตรงนี้กันได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันบ้างนะครับ ก็คือเป็นตัวเน็ตที่ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ สมัครได้หมดเลยเช่นกันกับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ทุกๆเบอร์ขอให้เป็น AIS ในระบบเติมเงินหรือ เอ ไอ เอส วัน ทู Call เนี่ยสมัครได้หมดเลยนะครับ สามจี สี่จี ห้าจี สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้หมดเลยครับ ผมขออนุญาตซูม ให้เห็นข้อมูลกันแบบชัดๆขึ้นนะครับ อ่านี่แหละครับ นี่แหละครับซูมแล้วครับ เรามาดูตัวเลขกันก่อนนะครับ สี่ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนาน หนึ่ง วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองครับ ราคา สามสิบห้า บาทนะครับ กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสองเจ็ดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็น สี่ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนาน สอง วัน แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองครับ ราคา ห้าสิบแปด บาท กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดหกสองแปดดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกต่อไปเป็น สอง เมกะบิต per sec นะครับนาน เจ็ด วันเต็มๆ แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสามศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อไปเป็น สอง เมกะบิต per sec นะครับนาน สามสิบ วันไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วก็แถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย AIS อย่างเดียวนาน สามสิบ วันเต็มๆ เช่นกัน ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสามหนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อไปเป็น สี่ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนาน สามสิบ วันเต็มๆนะครับแล้วก็โทรฟรีเฉพาะเครือข่าย AIS อย่างเดียวนาน สามสิบ วันเต็มๆเช่นกัน ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสามสองดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับต่อไปเป็น สอง เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับนาน เจ็ด วันเต็มๆ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับแล้วก็กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสองเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกคุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยครับใช้รหัสในการสมัครในครั้งต่อๆไปกันได้เลยนะครับ ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลครับ Facebook Fanpage ค้นหาร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลและโดยที่เป็นของสาขามานัง ศูนย์เจ็ดสี่ จะสะดวกและรวดเร็วที่สุด ส่วนเพจสาขาอื่นๆก็ติดต่อสอบถามได้หมดเลยเช่นกันรวมไปถึงเพจที่เป็นในเครือของสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลอีกมากมายหลายเพจที่เป็นในเครือนะครับก็ติดต่อได้หมดเลยเช่นกัน หรือจะโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด สาขามานัง แล้วก็ทาง ไอ ดี Line S A R A W U T C O M P U T E R นะครับแอดไลน์ค้นหา ไอ ดี Line กันได้เลยไม่มีแอดข้างหน้านะครับค้นหาตรงๆได้เลยว่า S A R A W U T C O M P U T E R นะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยเพราะว่าเทปนี้ออกอากาศในหลายๆช่อง YouTube นะครับช่องบ่าวจอมเน็ตซิมคือช่องหลักที่บันทึกเทปและออกอากาศกันนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับแต่เป็นเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะครับเบอร์เก่าเนี่ยสมัครไม่ได้เบอร์เก่าถ้าจะสมัครเนี่ยคุณผู้ชมต้องย้ายไปค่ายอื่นก่อนสักวันสองวันแล้วค่อยย้ายกลับเข้ามาเป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับเมื่อย้ายเข้ามาปุ๊บเนี่ยสถานะของคุณจะกลายเป็นเบอร์ใหม่ทันทีนะครับก็จะกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ได้นะครับภายในเจ็ดวันนะครับเมื่อขึ้นสัญญาณ เอ ไอ เอส หรือเมื่อเปิดเบอร์ใหม่เนี่ยจะต้องสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ไม่ได้นะครับ สิบ เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดเจ็ดศูนย์สามดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมและโทรออกครับได้ข่าวว่าเขาจะอัพความเร็วขึ้นเป็น สิบสอง เมกนะครับจาก สิบ เมกเป็น สิบสอง เมกราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนาน สามสิบ วันเหมือนเดิมครับไม่อั้นเหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มความเร็วจาก สิบ เมกเป็น สิบสอง เมกนะครับได้ข่าวว่าตอนนี้โปรโมชั่นกำลังจะออกมานะครับแล้วก็เป็นการต่ออายุอัตโนมัติกันไปเรื่อยๆทุกๆหกรอบนะครับทุกๆหกรอบทุกๆหกรอบก็ต่อกันไปเรื่อยๆจนกว่าทางค่ายเขาจะยกเลิกแพ็กเกจโปรโมชั่นไปเองนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับย้ำอีกครั้งนึงครับฝากติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับกดติดตามเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็กดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับเวลามีเทปรายการออกอากาศปุ๊บจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ แล้วก็ช่องทางในการติดต่อร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ตามนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยเช่นกันนะครับในการติดต่อสื่อสารกับทางร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับสำหรับในเทปนี้เป็นการมัดรวมโปรโมชั่นของอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วจากทางค่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินหรือ เอ ไอ เอส วัน ทู Call ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโปรโมชั่นอะไรมาอัปเดตใหม่ๆด่วนๆเนี่ยจะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับ